มาแล้วมาแล้วจ้าเพื่อนๆจ๋า สวัสดีจ้าเพื่อนๆเก่าและเพื่อนๆใหม่นะจ๊ะ วันนี้พี่ตู่ มาผัดหมี่อินโดจ้ะ เสร็จแล้ว จะรีบเอาไปให้จะไปทานกันที่โรงพยาบาลจ้ะ เนี่ย หมี่อินโด นะ ไม่ได้ทำให้ดูหรอกรีบ น่าทานไหม ก็ไม่มีอะไรมากมายหรอกแต่เราต้องใช้หมี่ของอินโดไงเพื่อนๆ ก็มีก็ผัดใส่ กะหล่ำปิกะหล่ำ ผักกะหล่ำอ่ะ แล้วก็ต้นหอมต้นโอไข่ นะ น่าทานไหม ไหม เป็นหมี่แบบนี้เนี่ย ป่ะ จะไม่เละ นะจ๊ะ ง่ายๆ ก็มีไก่ แต่ไก่เราต้องไม่ใช่ไก่หมักแบบไทยๆนะ ต้องใช้ ซีอิ๊วแบบนี้ เป็นซีอิ๊วดำแล้วก็หวานจ้ะ หมักไว้ สักครึ่งชั่วโมง เนี่ยทานกับ หมี่ จะเป็นไก่กรอบไม่ได้นะต้องใช้ไก่นิ่มเนี่ย ไก่นิ่ม ฉีกมามันเนื้อมันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม นะจ๊ะ แล้วก็ไข่กระจกจ้ะ ทอดแล้วต้องอย่าให้แข็งต้องให้มันเด้งดึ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 งอย่างนี้ ใช้มือเนี่ย เขย่าไปต้องให้มันเด้งเด้งเด้งเลยเนี่ย ทานกับปลา อินโดมี่จ้ะ แล้วก็มีแตงดอง แล้วเนี่ยมีไข่ ธรรมดาพี่ตู่ทำกับสเต๊ะวันนี้ไม่ทันหรอก แล้วก็แตงดองเนี่ย แตงเปรี้ยวหวานน่ะ แตงแบบเนี้ยมันจะเป็นเปรี้ยวหวาน เปรี้ยวหวาน ทานกับ อินโดเนี่ยโอ้ยอร่อยเพื่อนๆ มันจะเปรี้ยว หวาน เค็ม เดี๋ยวทำให้ดู อร่อยหมี่เนี่ย นะ ไม่ใช่สปาเกตตี้นะเพื่อนๆจ๋า นี่หมี่ ทำแบบ เส้นยาวยืดเลย ทานอย่างนี้ ถ้าเขาทำขายอ่ะ กะหล่ำ มีไข่ ไข่ 4 ใบ ถ้าไปซื้อนะ เขาจะทำแบบนี้แหละ มีไก่ จะเป็นไก่แช่ ไก่แช่ไอ้ ซีอิ๊วดำ นี่ ตู่ใช้มือเลยล่ะ แล้วก็ไข่เห็นไหม อย่างนี้ ยอมทานเองไม่เป็นไรหรอกไม่ได้ทำขาย แล้วก็แตงดอง ถ้าใครชอบเผ็ดชอบอะไรก็ พริกป่นโรยก็ได้แต่ลูกสาวพี่ตู่ทานไม่ได้หรอก นะ เขาจะทำแบบ ใส่กล่องเลย แล้วจะมี เห็นไหม เราก็ใส่ ซอส ตรงไข่เนี่ย เห็นไหม แค่นี้ก็สำเร็จแล้ว ถ้าเราไปสั่งเขาเขาจะทำให้เราแบบนี้เนี่ย มีไก่มีไข่ เขาจะโปะไว้อย่างนี้เลย แพงด้วยนะ นี่จ้ะ หมี่อินโดจ้ะ นะจ๊ะ ตู่ก็มาทำคลิปให้ดูจ้ะ แล้วถ้าลงผัดอย่างนี้แล้วก็จะใส่แบบนี้เนี่ย เราจะทานกับสเต๊ะก็ได้ เราจะทานกับสเต๊ะ เราจะทำกับหมูแดง แต่ถ้าผัดห้ามใส่น้ำปลานะเพื่อนๆจ๋า นะจ๊ะ เต็มกระทะเลย ทานหลายคน แม่พี่ตู่ไม่ได้ให้ดูตอนผัด โอ้โห มันเหนื่อยอะ วันนี้ เดี๋ยวก็ต้องไปอีกละ เย็นละเนี่ย เห็นไหม มาทานกับพี่ตู่นะจ๊ะ ใครอยากมาลองผัดหมี่อินโด อินโดนีเซีย เชิญเลยจ้ะ สีสันน่ารับประทานจ้ะ นะจ๊ะ ก็นี่แหละที่มีก็มีไก่ แล้วก็มีไข่ ไข่มองไม่เห็น ไม่เป็นไร นี่ต่อมา อร่อย อร่อย มาทำให้เพื่อนๆดูสักหน่อย วันนี้วันศุกร์ นะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า หมี่อินโดจ้ะ ทานด้วยกันจ้ะ มีไก่ อร่อยอร่อย ไก่หมักซีอิ๊วดำจ้ะ สีมันถึงเป็นอย่างนี้ มันถึงจะเข้ากันจ้า นะจ๊ะ เดี๋ยวพี่ตู่ปิดก่อน ไม่รู้ใครโทรมา เนี่ย ปิ่นโตเตรียมไว้ละ โอเคนะจ๊ะ แค่นี้ก่อนจ้ะ เดี๋ยวจะไปไม่ทัน ตู่จะตักใส่ปิ่นโต เอาไปหมดนี่แหละนะจ๊ะ เพื่อนๆจ๋า ก็สวัสดีวันศุกร์จ้ะ <laughs> ขอให้เพื่อนๆ พรุ่งนี้ก็เสาร์อาทิตย์ละ ได้พักผ่อนกันนะจ๊ะ พี่ตู่ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วย ไม่ใช่อาหารไทยแต่ผัดหมี่อินโดนะจ๊ะ ถ้าใครอยากได้สูตรพี่ตู่ เดี๋ยววันหลังพี่ตู่จะ ตอนผัดจะให้ดูนะจ๊ะ น่าทานไหมเอ่ย คลิปนี้พี่ตู่ก็ขอจบแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบาย